ส่วนอีกหนึ่งประเด็นร้อนกับกรณีของ Facebook นะคะ ซึ่งมีข่าวออกมาว่า Facebook เนี่ยจะดำเนินการทางกฎหมายจะฟ้องร้องรัฐบาลไทย หลังจากที่รัฐบาลเนี่ยได้มีคำสั่งศาลนะคะ เสนอไปที่ Facebook บอกว่าให้ระงับนะคะการเข้าถึงกรุ๊ปเพจบางอันที่มีการไปพาดพิงสถาบัน แล้วทาง Facebook เนี่ยเขาก็ได้มีการปิดเพจนั้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ประเด็นเรื่องของการฟ้องร้องรัฐบาลไทยเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่ายังไม่ชัดเจนนะคะ เพราะว่าทางฝั่งรัฐบาลไทยก็บอกว่าท่าทีของ Facebook เนี่ยเขาไม่ได้จะฟ้องนะ แต่ว่าเขาก็เพียงแค่มีการออกมา เอ่อเขาเรียกว่าชี้แจงนะคะถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้น ทางคุณพุทธิพงษ์ปุณณกันต์นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม หรือว่า ดี อี เอส บอกว่ากรณี Facebook จะฟ้องรัฐบาลไทยเนี่ยมันเป็นเพียงแค่กระแสข่าวเท่านั้นนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทาง ดี อี เอส เนี่ยได้ส่งคำสั่งศาลให้ลบเนื้อหาที่ไม่ถูกต้องภายใน สิบห้า วัน โดยอ้างเหตุผลขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชนสากล แล้วก็ไปกระทบเสรีภาพในการแสดงออก ตอนนี้ก็บอกว่ายังไม่ได้เห็นเอกสารที่ชัดเจนนะคะว่า Facebook เนี่ยเขาจะดำเนินการอย่างไรก็มีเพียงแค่แถลงการนะที่ Facebook ออกมาแล้วก็หลายๆท่านก็คงจะได้ติดตามข้อความที่ Facebook ได้บอกไปแล้วนะคะ คุณพุทธิพงษ์เนี่ยเชื่อว่าการฟ้องร้องอาจจะยังไม่เกิดขึ้นค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยท่านบอกว่าได้รับความร่วมมืออย่างดี ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube หรือแม้แต่กระทั่ง TikTok เองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าจะมีการฟ้องร้องกันจริงๆ ก็พร้อมที่จะต่อสู้ เพราะเชื่อมั่นว่าได้ดำเนินการตามกฎหมาย แล้วก็กระบวนการยุติธรรมของไทย เพื่อปกป้องอธิปไตยไทยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของไซเบอร์ ไม่ได้มีการล่วงละเมิดสิทธิใคร แล้วก็ไม่ได้มีการเลือกปฏิบัติด้วย ส่วนเพจอื่นๆนะคะ คือตอนนี้จะบอกว่าไม่ใช่มีกลุ่มเดียวเพจเดียวนะคะ มีหลายเพจเลยที่มีความสุ่มเสี่ยงนะที่จะคล้ายๆกับเพจที่โดนปิดไปเนี่ยนะคะ ทางคุณพุทธิพงศ์ก็บอกว่าได้มีการทำหนังสือแจ้งเตือน พร้อมกับแนบคำสั่งศาลไปยัง Facebook แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะคะ ที่มีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า รายค่ะ เพื่อขอให้นำข้อความเหล่านั้นเนี่ยออกจากแพลตฟอร์มภายใน สิบห้า วัน ซึ่งครบกำหนดไปนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม เมื่อวันอาทิตย์ Facebook ก็เลยทยอยลบนะคะ จนครบทั้งหมดแล้ว ส่วนเมื่อวานนี้ก็ได้ส่งหนังสือเตือนพร้อมกับคำสั่งศาลไปยังแพลตฟอร์มต่างๆ อีก หนึ่งพันยี่สิบสี่ รายการ Facebook หกร้อยหกสิบเอ็ด รายการ YouTube สองร้อยแปดสิบเก้า รายการ Twitter หกสิบเก้า รายการ และมีอื่นๆอีก ห้า รายการนะคะ หากไม่ปฏิบัติตามภายใน สิบห้า วัน ก็จะมีการดำเนินคดีทางกฎหมายตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา ยี่สิบเจ็ด มีโทษปรับ สองแสน บาท และปรับเพิ่มวันละ ห้าพัน บาทต่อรายการ จนกว่าจะมีการจัดการเรียบร้อยนั่นเองค่ะ